สวัสดีครับ วันนี้ครูโอช็อปนะครับมา รีวิว นะครับอุปกรณ์ส่องสว่างของจักรยานนะครับ สินค้าครูโอช็อปนะครับก็ สามารถ ติดต่อได้นะครับ นี่คือสไตล์ของครูโอเองนะครับ เพราะว่าปั่นตอนกลางคืนบ่อยนะครับ ให้ดูสั้นๆนะครับ ก็ จะเป็น ไมเกียร์นะครับ เป็นเรื่องราวของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ครูโอใช้ในการ ปั่นจักรยาน ในตอนกลางคืนนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น ซัมซุงนะครับ Galaxy Mini นะครับ เอาไว้ฟังเพลงทั่วไป และที่ขาดไม่ได้ครับ ผู้นำทางนะฮะ คนนี้เป็นคนนำทางนะครับ ปั่นตามเธอมานะครับ100 กว่ากิโลนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็น วัดเรือนไมล์ความเร็วนะครับ แคลอรี่ที่เผาผลาญทั้งหมด ตัวนี้ก็ จะเป็นทั้ง GPS นะครับ แล้วก็การนำทางเส้นทางในการซ้อมต่างๆของครูโอนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ทั้งหมดประมาณนี้ตอนค่ำคืนนะครับ ก็คร่าวๆเท่านี้นะครับกับ อุปกรณ์ส่องสว่างจักรยาน เสือภูเขา Carrera นะครับผม 2.4 Vento นะครับ ของครูโอช็อปครับ สนใจติดต่อสินค้าก็ทักมาครับ สวัสดีครับ